ห้องบรรยายสุขภาพของปรมาจารย์จินโพธิเริ่มบรรยายแล้วครับ
有人主张饭前吃水果，
บางคนสนับสนุนให้กินผลไม้ก่อนอาหารบางคนสนับสนุนให้กินผลไม้หลังอาหารขออนุญาตถามว่าสรุปแล้วกินก่อนหรือหลังอาหารดีกว่า
有人主张饭后吃水果。请问到底是饭前吃好，还是饭后吃好？
水果是饭前吃好，饭后吃好呢？
ผลไม้กินก่อนหรือหลังอาหารอันไหนดีกว่ากัน ผมคิดว่าได้หมดแต่แบ่งตามลักษณะร่างกายของคุณ
我觉得都是可以，但是分你的体质哈。
ถ้าลักษณะร่างกายของคุณเป็นธาตุเย็นแต่คุณอยากกินผลไม้ทางที่ดีที่สุดควรกินหลังอาหารเพราะข้าวจะค่อนข้างเป็นกลางส่วนใหญ่ก็จะกินตอนร้อนๆถูกไหม
如果说你的体质比较偏寒的啊，但你想吃水果，最好是饭后吃，因为饭是比较中和的，而且吃饭的时候是趁热吃，对不对？
ดังนั้นมันก็จะให้พลังงานและความรู้สึกอุ่น
所以它这种热量和温和感，
พอสร้างพื้นฐานความอุ่นลงไปในกระเพาะลำไส้ของคุณแล้วหลังจากนั้นค่อยกินผลไม้เย็นๆตามลงไปจะดีกว่า
所以这样的话呢，在你的肠胃里头打了一个温热的基础，之后再进食一些凉性的水果，
แบบนี้ก็จะไม่ทำให้รู้สึกตัวเย็นและช่วยลดกรดในกระเพาะอาหารและกรดไหลย้อนด้วยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคนที่ธาตุเย็นกินหลังอาหารน่าจะปลอดภัยกว่าถ้าอย่างนั้นหากกินก่อนอาหารหลักก็อาจจะทำให้ท้องผูกง่ายขึ้น
这样的话呢，就不至于造成体寒的现象，就减少了胃酸和胃食道逆流。所以我觉得饭后吃比较安全。那么饭前吃的话呢，是对于容易产生便秘和身体比较肥胖的人来说，
แต่สำหรับคนที่ค่อนข้างอ้วนกินก่อนอาหารน่าจะดีกว่า
还是饭前吃好，
อย่างน้อยกินน้ำตามสักหนึ่งหรือครึ่งแก้วหลังจากที่กินผลไม้ถ้าทำแบบนี้ก็จะสร้างความชุ่มชื้นให้แก่กระเพาะลำไส้ขณะเดียวกันก็สามารถทำให้ร่างกายดูดซึมสารวิตามินจากผลไม้ได้ดียิ่งขึ้น
最好再喝上半杯或者一杯的水来把它送下去。这样的话呢，就产生了进行滋润肠胃的这个功能，同时呢，也能使身体中吸收一些水果的营养元素。
ฝึกกายบ่มใจใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดีไม่หยุดที่จะเรียนรู้
修身养性，健康生活，还要不断学习。